ทางทางไอ้ห้องนั่นนะพี่ห้องไฟอ่ะ เดินคัทเอาท์อ่ะ
มีโน้ต ครบ อ๋อ
โย
ไม่ได้ช่วยอะไร
เราหาทางคัทเอาท์ก่อน
อาตกไปด้วย
แต่ก็วนอยู่ที่เดิมไอ้เหี้ย
ทำไมกลับมาเร็ว ทางนี้ลองลองไปทางนี้อะ
อันนี้ยังไม่ได้ไปเลย
เฮ้ยมัน
ไอ้ทางขวานี่เป็นห้องไอ้นั่น
ห้องยาวห้องที่มันแบบมันสารพิษอ่ะ
ชีวิต
ห้องสารพิษ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
แต่กูอยากลองมา
แล้ว
เอาที่ห้องเดิมไม่ไม่อันนี้ไม่ใช่
ชักมันหัว
เฮ้ยพี่
ไปไหน ไปลูน
วิ่งก่อนละ
ตรงนี้มีตรงนี้ตรง
อือหือ
มันกำลังโจยคันนี้ใครอ่ะ
มันอยู่หน้าตู้อะ
ใครอ่ะ บอส มาจากทางไหนแล้ววะนี่เหรอ
นี่ใช่ครับอะไรพี่ถูกแล้ว
โอ้ยหน้าพี่เริ่มมืดอ่ะ
พี่เอายาไหม
โยกดวีวิทได้ไหม
ยังไม่อยากใช้ก่อน
โอเคเขายังอยู่ทางนั้นเหรอ
ฮะ
ยาพี่ยา
แป๊บนึงไม่ไหว
อยู่กับพี่โอแล้วกัน
ตรงพื้นพี่
กูหลงนะไอ้เหี้ยอยู่กับกูอะ
ไม่เป็นไรพี่ลงกับเราอยู่ที่กูมึงตาย
บอกแล้วไอ้เหี้ย
ตรงนี้ทางเดิม ผมจำทางเดิมได้แล้วจนเราวิ่งวนจนผมจำได้แล้วว่าเรามาทางเดิม
ห้องม้า
ม้านี้เราทำแล้วเหรอ
ทำแล้วครับ ที่พี่โอ๊คเอาเข็มไปใส่อะไร
นี่ไงหมุนไปแล้วข้างในได้อะไรพี่ยก
ก็โค้ดไงมีแค่โค้ดไอสี่หกศูนย์หนึ่งอะ
ตรงนี้เราไปยัง
โค้ดอะไรนะ
ตรงพี่โอ๊คพี่โอ๊ค
ไอโค้ดสี่หกศูนย์หนึ่งแป๊บนึงนะปิดท่อกัน
สี่หกศูนย์หนึ่งอะนะ
ยังไง
เอออันนั้นเปิดแล้ว
พวกนั้นอยู่นู่น อ่าเรามาเรียงก่อนไอ้ตรงนี้คือห้องไอ้นั่นปะ
ห้อง ห้องนี้ไม่มีแล้ว
ห้องศพปะ
ไม่ใช่ห้องตรงกลางห้องศพ
ห้องตรงกลางห้องศพแล้วห้องเนี้ย ห้องนี้ห้องอะไร
ไม่รู้ปะ
ปะ
มันวนว่ะ
โอเคห้องวน
ห้องวน
แล้วมันมีห้องแล้วมันแดงแดง
ไปแล้ว
โอเค โอเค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 กูเจอยิ้มกูเจอทุกอย่างกูเจอทุกอย่าง แล้วกูกำลังจะตาย
หน้าแดงไปหนึ่งกลุ่ม
กูกำลังจะตาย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 
กูมียาพี่กูมียายาไม่เกิดเลย
กูไม่มียา
กูมียาสามอัน
ไม่มีสักอัน
มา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 อยู่ไหน
นะโอ้นะ
ตอนนี้กูแทบจะไม่เหลือแล้วเนี่ย ยาเนี่ย
อัลมอนด์เหลืออะไรพี่ยก
กดกดวีวิทได้ไหม
ทั้งสองอย่าง
เอานี่ไปผมมีสามอ่ะ
เอายาไหมอยู่ไหนกัน
กดวีวิท
ยากูหมดแล้วด้วย
ได้ได้
กดวีวิทได้ไหม
อ่ะยาเอาพี่ก็เหลือหนึ่งนะถ้าให้อ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
เอาแอลมอน
ไม่มีสักอันอะ
เอาไป
แอลมอนแอลมอนมีสองอะ ขอแค่ยาพอ
แอลมอนพี่ก็เหลือสอง
มันมีอย่างละสองอ่ะแอลมอนสองยาสอง
แอลมอนแทบไม่ได้กัดโอ้ยไอ้ยิ้มไอ้ยิ้มไอ้ยิ้ม แอลมอนผมไม่ได้โดนกัดเลย
ไอห้องนั่นอยู่ไหนวะ
ไม่รู้เรามั่วๆเดี๋ยวเราก็เจอไป
ไอห้อง
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
นี่ไง สีเขียวหนึ่งสอง
ไหนอะขอเป่าเป่าหน่อยเป่าหน่อย
สีเขียวหนึ่งเหลือง
ไอ้เหี้ยยิ้ม
แดงหนึ่งน้ำเงินเหมือนจะมีอันเดียวหรือเปล่า
สมา
แดงแดงหนึ่งสอง
แดงตรงนี้มีอีกหนึ่งแดงเยอะสุด
แดงสาม
น้ำเงินหนึ่งน้ำเงินก่อนเลย
น้ำเงินก่อน
อ่ะน้ำเงินก่อนเราเล่นจากสามไปหนึ่งวะพี่
เงินอ่ะน้ำเงินแล้วนะ
น้ำเงิน
น้ำเงินก่อน
แล้วก็
แล้วก็เขียว
เขียว
อ่ะเขียวอ่ะเขียว
เดี๋ยวรอเปิดแดงแล้วกัน
อ่ะเขียว อันนี้เหลืองอ่ะพี่อันนี้มันเหลืองอ่ะ
กดไหม
ก็น่าจะเขียวแหละ
อันนี้มันคือสีเหลือง
ตรงนี้อ่ะเปิดยังนี่แดงอ๋อนี่ก็แดงเปิดหมดยังเขียวอ่ะ
ที่เหลือแดงที่เหลือแดง เปิดแล้วเปิดแล้ว
งั้นพี่แดงนะ
คนเลยพี่
ผมห้องเปิดไม่ได้
อ่า
พี่ไอ้นั้นมันมันเป็นสีนั่นอ่ะมันเป็น มันไม่ใช่สีเขียวมันเป็นสีเหลืองอุ้ยไอ้ยิ้ม
มันเป็นเขียว
เออ
แล้วห้องแม่งอย่างมืดเลย
มันอยู่อย่างนี้บ่อยๆไม่ได้ว่ะไอ้ไอ้ยิ้มมันอยู่อ่ะ
เราก็แค่เอาไฟฉายลุมส่องกันเว้ย
สรุปต้องอะไรก่อนเนี่ย
มันไม่ต้องต่อหลังไหมแค่หา
ผมว่า ผมว่าเรียนจากสามไปหนึ่งผมว่า
พ่อมึงตาย
อะไรพี่อะไรตายพี่อะไรตายพี่บอกผมสิ
ลองแบบ
ยิ้มยิ้ม
กดแดงขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
งั้นก็เอาลงให้หมดก่อน เอาใหม่
ลองเรียนจากนั่นไหมพี่สามไปหนึ่งไหม
สาม สามก่อนก็ได้งั้นผมเอาแดงขึ้นเลยไหม
เดี๋ยวพี่ยืนเป้าไอ้ตรงสามจุดนี่แล้วกัน
เอาแดงขึ้นเลยนะ
เอาเอาแดงขึ้นเอาแดงขึ้น
แดงขึ้นละ
อันไหนมีสองนะ
แดงขึ้นมันไม่เขียวอ่ะ
แดงขึ้นแป๊บนึงแป๊บนึงขอเอาแดงขึ้นก่อน
เอาเหรอ
เอ้า
เฮ้ยแดงมีสองนี่หว่าพี่แดงมีสอง
ได้ที่นี่อะไรนะส้มเหรอ เอ่อ
ต้องขึ้นสามอันแล้วนะ ลองไป
เหนื่อย
มันไม่เขียวมัน
ดูประตูดิ
นี่
ไม่ใช่อ่ะ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยแดงเนี่ย
มันมีแดงสองอันนะดิทั้งนั้นอ่ะ
ใช่ไงแดงสามอันแต่ตรงนี้มันขึ้นไม่ได้มันเป็นโรคอะไร
เอาลงให้หมดอ่ะ
เนี่ยขึ้นได้ขึ้นได้แล้ว เอาลงให้หมด
โอเคได้ขีดล่างได้ขีดล่างและ
โอเคได้ขีดล่าง
ขีดล่าง
ต่อไปสี นี่อะไร
เฮ้ยเหี้ย
น้ำเงิน
อย่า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  กูจะไปแก้แม่งก็ไม่ให้กูแก้
เอาน้ำเงินขึ้นยังอะ
แป๊บแป๊บน้ำเงินมันมีอันเดียวไม่ใช่เหรอเราต้องเอาสีเขียวขึ้นดิ
เอาสีเขียวขึ้นก่อน เอา
พี่โอ๊คโดนน้อยไปแล้ว
มานะพี่
พี่โอ๊คอยู่ในที่มืดอ่ะ
คุย
เอาสีอะไรขึ้นก่อนนะ
เอาสีสีเขียวสีเขียวอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
เอาเอาเขียว เดี๋ยวพี่เฝ้าอันนี้เผื่อว่า ดูดีกว่าว่ามันอยู่ยังไงกันนะ
โอเคเขียว
เอาเขียวขึ้นนะ
เขียวไม่ขึ้นอ่ะไอ้ที่
เขียวไม่ขึ้นใช่ไหม?
เออวะ
เขียวเอาขึ้นไม่ได้อ่ะ
ไม่ขึ้น
สีฟ้าก็ขึ้นไม่ได้
งั้นไปน้ำเงินดูสิ
สีฟ้าก็ขึ้นไม่ได้พี่
เอาเอาลงให้หมดเลย น่าจะต้องอันแรกก่อน ต้องให้ได้จุดแรกก่อนอะเอาลงให้หมดเลย
โอเค โอเคเอาลงเอาลงเอาลงโอเค
ต้องเอาจุดแรกให้ได้ก่อน ไปน้ำเงินใหม่ได้ไหม?
เอาน้ำเงินโอเค
เว้ยยิ้มไอ้ยิ้มไอ้ยิ้ม
น้ำเงินอันแรก
ไอ้ยิ้มอยู่เนี่ย โอ้ยหน้ามือยาหมดเลย
เปิดน้ำเงินแล้วพี่ได้ปะ
น้ำเงินไม่ใช่ งั้นก็เขียวอันแรก ไปเอาน้ำเงินลง แล้วเอาเขียวอันแรก
โอเค พี่ยกมาได้ไหมเนี่ย
จะสลับกันค่ะ
ยาหมดละพี่โอ๊คหาประตูที่มีเรืองแสง สู้ๆโอ้ยไอ้ยิ้มอีกแล้ว
เขียว
ไอ้ยิ้มแม่งห้องมืดแล้วแม่งชอบอยู่
อาโตะเฝ้างั้น
เป้านี้เหรอ
เออ ดูแบบให้จุดเขียวอันแรกให้ได้ก่อนอะ
โอเคเขียว
โอเคเขียวแรก
โอเค ได้ๆเขียวอันแรก
เขียว
แรกคืออะไร
ได้แล้ว
เขียว
งั้นไป ไปน้ำเงินดู เดี๋ยวฟี่ไป อ๊ะ ไปยิ้ม ๆๆๆ
อ่ะ
ๆ
ไอ้ยิ้มอยู่นี่ไอ้ยิ้มอยู่นี่
น้ำเงินได้ไหมพี่
ตาย
เอ้าพี่จะไปออกไปทำไมเอ้า
จะไปหาแสง โอเค ตายตรงนั้น
น้ำเงินได้ไหม
ตุย พี่ไม่ตุย
อ้าวเดี๋ยว
อาโตะฝากดูให้หน่อยอันนั้นน่ะ
ได้ได้ดูอยู่ดูอยู่
ไม่ได้วะน้ำเงินไม่ได้น้ำเงินมีอีกอันเนี่ย
อี รอแดงขึ้นดิ
อันนี้นะหาย ไม่มีแล้ววะ เอาแดงขึ้นนะ
เออตกโอ๊กยังอยู่นี่อยู่เลย
ไม่ได้วะไม่ได้กดกดไม่ได้กดกดไม่ได้กดไม่ได้กดไม่ได้
โอเค
แสดงว่าน้ำเงินไม่ถูกลองไปแดงแล้วกัน อ่ะลองแดงดู ได้ไหม
แดงไม่ขึ้นเลยอ่ะ แดงมีสามอันอ่ะ
อ่ะ
เอางี้ดีกว่า
ผม
เอาลงให้หมดก่อน
โอเค
ไม่ ก็ เรียงตามนั้นแล้วไม่ใช่เหรอ? เหลืออีกจุดเดียว
เฮียดับ
ประมาณตอนตอนนี้ตอนนี้หายหมดเลยใช่ปะไอ้เหี้ยตอนนี้หายหมดเลยใช่ปะ
ดับ
อ่าหายหมดละ
ใช่ ตอนตอนที่เราเอาแดงขึ้นทั้งหมดอ่ะสีอะไฟไฟไฟไหนเด้งขึ้น
ถ้าหายหมดแล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวดูดูให้หน่อยนะดูให้หน่อยนะ
อ่ะฮะ
โอเค
อันนี้อันนี้เด้งอันนี้มีปะมีขึ้นปะ
โอ้ไม่
ไม่แล้วใช่ไหมแปลว่าอันนี้ไม่ใช่แล้วเนี่ย
ก็ไม่
ก็ไม่ แล้วเนี่ย
ขึ้นตรงกลาง
ขึ้นละ
แล้วเนี่ย
ขึ้นละ
ขึ้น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 อันครับข้างบน
ข้างบน
เรือนท้าย
แล้วเนี่ย
ยัง
ไม่ขึ้นไปว่าไม่ใช่ ไอ้เหี้ยกูหลงกูงงแมปเนี่ย
เหลือสีอะไรอะ
อืม
ขึ้นละ
ว่า
ได้แล้ว
เออเก่งชิบหาย
มาเลย ห้องชุดห้องชุด
ทำไงวะพี่
โอเค
กดใจด้วย
ก็ให้มึงสังเกตไปเรื่อย
อะไรนะ
กดใจด้วยนะ
ต้องให้มันอะไรนะพี่
ๆก็แค่สังเกตไปเรื่อยๆให้พวกมึงบอกนั่นแหละเอาง่าย
ใครอัลมอนด์ไม่เต็มเอาเลย
วันสามแล้วครับ
ๆเมื่อมันให้มาอันมันมันมันให้มาอันอะไรอะไรอย่างเลย
คนละอันอะ
พ่อมึง
ไปไปไปฉีดห้องนั้นไหม
ไปฉีดห้องนั้นกัน
ถังครับถังครับไม่ได้เอาถังไปได้ถังด้วย
นะ ใครยังไม่หยิบถังหยิบถังไว้ด้วยนะพี่โอเออไอ้บอสไอ้บอสใส่ชุดด้วยกด
หยิบหมดแล้ว ไอ้ห้องนั้นน่ะ ต้องแบบ
อันนี้อะไรพี่โอ๊คเหรอ
รีบฉีดกันอะ
พี่โอ๊คไม่ได้เอาของไป่เลย
นี่พี
กลัวไปแล้ว
แต่ว่ามันมาสำรอง
ถังอะนะ
กูเอาไปหมดล็อกเกอร์แล้วล็อกเกอร์
ไว้มันมาสำรองมั้งอันเนี้ย
ใส่ชุดยังอะ
ล็อกเกอร์กูอยู่ซ้ายสุด
ไม่แล้วชุด
มันสำ
ไอ้ขวา
ยังอยู่นี่
แสดงว่ามันเอาไว้แบบนั่นพี่แก้แบบของหายอะเวลาตายอ่ะ
อ๋อ
มันเผื่อไว้
ไปค่ะ
ผมว่านะพี่
โอเคมานี่มานี่
ห้องสารเคมีมันน่าจะมีส่วนแบบเทปอยู่แน่เลย
มีมีมีเพราะกูเคยลองตายแล้วไปลองลองไปเข้า
อยู่ไหนอ่ะโอเค
เว้ยไอ้ยิ้มไอ้ยิ้มอยู่ทางขวาไอ้ยิ้มอยู่ทางซ้ายวิ่งไปทางขวา
ชุดใส่ชุดด้วยพี่ใส่ชุดใส่ชุด
ก็กดไอใส่ชุดด้วย
ฮะ
ใส่ชุด
ยังชุดไม่ใส่เลย
กดไอ ยู
กูไอ
ยูชุดยูชุดยูชุด
อ๋อโอเค
ชุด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 
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้
นี่ ไอ้เหี้ยเดินติด
ติดตูดใครไม่รู้ เอาไอติด
yes
โอ๊ย ติด
อิมพอร์เตอร์ ไอสัตว์ไม่ต้องไป
ไอ้คุย แล้วให้อาร์โตไปคนเดียว
อ่ะ ไม่เป็นไรพี่ผม เออตายห่าแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวใช่เหรอตรงนี้เหรอโอเค
ตัวนี้แหละมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราวางแผนก่อนนะพี่ เอาซ้ายก่อนไหม
ปิดท่อก่อนไอ้เหี้ย
เรา ลุมฉีดแม่งคนละห้องเลยไหมเอ้ยไม่ใช่ลุมฉีดกันทุกคนแม่งลุมฉีดทุกๆห้องเลย
ต้องรีบฉีดกันน่ะเพราะ
งั้นผมเอาห้องนี้
ฉีด
ว่า
ผมเอาห้องนี้มา
ฉีดอะไรวะ
เห็น
ฉีดของ อ็อบเจกต์ ทุกอย่างในห้องเพื่อให้มันปลอดสาร
อ่ะ ไม่ไม่เราเราเราอยู่รวมกันสี่คนเลย
อ่าอันนี้อันนี้
แล้วก็ลุมฉีดให้ทั่วเลย
โอเคอันนี้อ่ะ ยังยังยัง
ใช้อะไรฉีดอ่ะ
อ้อ
ในถัง
ถัง
ต้องต้องให้เฉยโดนเฉยโดน
มีทุกคนเหรอ
ใช่
ทุกคน
เออทำไมกูไม่มี
พี่โอไม่เก็บ
โอเค รู้เรื่อง
บอกแล้ว
โอเค เออไม่เป็นไร
แกไปเอาไหม
ไม่เป็นไร
ว้า
มีชุด
คือ
พี่โอ๊คพี่โอ๊คส่องไฟฉายก็ได้พี่โอ๊คมาส่องไฟฉายแล้วให้
เอางี้ เออกูกู
คนอื่น
กูทำอย่างอื่นก็ได้เนี่ย
อืม
ไปหายแล้วพี่ไปทำเวลาทำเวลา มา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 
ปิดท่อได้ไหม
อัน
พ่อก็เหี้ย
อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว นี่นี่เก้าอี้เก้าอี้ เอาเก้าอี้ไม่เกี่ยว ไอ้ที่อยู่ไหนวะเนี่ย
ฉีดฉีดไปเถอะไอ้เหี้ย
กูฉีดเพื่อความเซ็กซี่ กูฉีดเพื่อความเซ็กซี่
อันนี้หัว
ปอนก็ไม่เกี่ยว
ก็หัว
หัวก็ไม่เกี่ยว
ผีเท่าหัว
ถุงก็ไม่เกี่ยว เฮ้ยนี่ไงนี่นี่มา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  ฉีดมาฉีดมา
เออกูฉีด ไม่รู้มีจริงไหมแต่ฉีดก่อน
มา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 
นกขุนทองบ้านไหนร้องวะ
ไหนมึง ไหนมึงอะไหนมึงอะ
ฉีดแล้วฉีดแล้วก็ฉีดแล้วแหละ
แป๊บนึงนะแล้วตกลงมันมีอัน ที่ยังสีเหลืองสีเหลืองอยู่สามสี่อัน อ่ะอ่ะพี่จำมาโดนหายหายสับสูญไปแล้วมั้ง
เหลือจะฉีดให้ทั่วทั่ว area วะแบบไปแอร์ห้องไหน
อัน
ไม่ต้องฉีดของพี่ให้มันแบบให้มันครบสิบชิ้นมั้ง
ต้องรีบฉีดอ่ะเพื่อให้สารมันแบบหมดอ่ะเพราะมันยังเกิดขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
เนี่ย อาร์ตอาร์ตมาฉีดมาฉีดห้องนี้มาฉีดห้องนี้มาฉีดห้องนี้
ใช่
ห้องนี้ห้องนี้ ไอ้ดำไอ้ดำไอ้เหี้ยไอ้อาร์ตไอ้เหี้ย
ฮะ
ห้องมึงห้องที่มึงฉีดเมื่อกี้มึง
ไอ้ยิ้มเหรอ
เออไอ้ยิ้ม
บางทีมันชอบสปอนอัดหน้าพี่ไม่รู้เป็นโรคที่อะไร
นั่นไงฮะ
ยังยังสปอนอยู่เหรอ โอ้โอ้ยข้างหน้าพี่โอก็มีไอสัตว์เยอะจังอ่ะมึงเยอะจังอ่ะ
อื้อหือ
หันหลังเลยอย่างนี้
เออนี่เป็นเจลลี่นะ
หรือคุณควรกลับไปเอาดี
อ่ะ
ไม่ต้องแล้ว หมดไหมไม่หมด
หมดยังพี่เหลือยานอ่ะ
อันอันอันที่ไฟขึ้นเหรอ
ไม่มันต้องแบบเขียวหมดเลยอ่ะ
ห้องนี้ยังไม่ได้เข้าไปเลย
ตอนนี้ผีดักไอ้เหี้ย เข้าไปได้เข้าไปไม่ได้
อ่าเอาอย่างนี้ดีกว่าฉีดแล้วก็นับหนึ่งนับต่อกันได้ไหม
จริงพี่อย่างนั้นมันจะแบบ
อุ้ย หมามา อย่างเงี้ยหมามา
ตอนนี้ระดับลดละ จะดูระดับ
หนึ่งสองสาม
ก็คือคุณพี่จะให้ผมฉีดโดยที่ไม่มีไฟไม่ได้นะ
ฉีดรอบเดียวก็ได้ถ้าแบบว่าลองฉีดฉีดดูแค่รอบเดียว
ผมยังไม่รู้ว่ามัน มันไอ้นั่นมันมันต้องมีเครื่องวัด
อาร์ตเอางี้เอาที่ฉีดมาให้กูได้ปะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ได้แล้วพี่โอ๊คจะแล้วพี่โอ๊คจะให้ผมทำอะไร เครื่องวัดแล้วไฟฉายอ่ะ
ไออาร์ต
ครับ
มีอยู่แล้วนี่หว่า อย่าไปบอกใครนะ
พี่โอ๊คไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่พี่โอ๊ค
ฮะ
ชิ้นนี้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 
เรา
คืออะไรอ่ะ
เราเลิกกันใหม่ไหม
ฉีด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 
อ๋อ
พี่หมายอยู่ไหนอะ มันเริ่มก่อนไหมพี่เพราะว่ามันต้องทำเวลาวะเนี่ย
ถ้าฉีดถ้าฉีดแล้วมันไฟจะดับใช่ไหมเนี่ยไอ้
ไม่สิแล้วมันไฟมันเพิ่มอาร์ตมันต้องทำเวลาอาร์ต
ไม่ไฟมันต้องเขียวหมดลามันต้องแบบ มันจะมีเสียงตึ้งเลยอ่ะถ้าได้อ่ะ
ต้องทำเวลาต้องแข่งกับเวลา ต้องวางแผนว่ะพี่ต้องวางแผนอะ
อยู่นี่
อ่ะมาอยู่รวมกันมาแล้วก็รีบวิ่งทีละห้องเลย
อ่ะใครจะไปซ้ายไปขวาทีนี้
ใคร อ่ะ ไม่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 เอา เออเอาแบ่งกันก่อนใครจะฉีดใครทำอะไร
อ่ะ
พี่มีที่ฉีดไหม
จริงๆก็ฉีกกันทุกคนนั่นแหละมันจะได้ไว
ไม่มันต้องส่องไฟฉายแล้วก็มีเครื่องวัดด้วยไม่งั้นเราฉีดแล้วมันรู้เรื่อง
อันเนี้ยผมผมเดี๋ยวผมเครื่องวัดไปผมเครื่องวัดไป
ๆเครื่องวัดคืออะไรวะ
อ่ะ นี่ไงมันจะรู้ว่าชิ้นไหน
มามามา
งั้นบอสบอสไปกับพี่มาฝั่ง
ชิ้นไหนอะไรบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอก่อนก็ได้พี่รอนี่ก่อนนี่เห็นเห็นนี่ไหมรอให้มันแบบครบส่วนก่อนไม่งั้นแบบ
นี้อะ
กูว่ายืนยันก่อนดีกว่าว่าอันไหนมันเป็น
งั้นรอให้มันหายหมดก่อน แล้วฉีดทีเดียว
ใช่ใช่ยังไงมันโอเคกว่า เดี๋ยวกลับมากลับมาก่อน
ว่า
อย่าเพิ่งรีบพี่
มาก่อนรอให้มันหมด object แบบติดเชื้อให้หมดแล้วเราค่อยไปฉีดเวลามันจะได้รี cooldown
ใช่ถ้าเราไปแบบ
แต่เมื่อ
มั่วๆก็นั่นแหละพี่
รู้ไหม เอาฝั่งนี้นะโอเค
มาฝั่งนี้โอเคมาไปพี่เตรียมตัวมา
อันนี้มีปะ
มา standby ปะ
อ่ะหนึ่ง
อ่า ตัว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 ผมส่องไฟฉายผมส่องไฟฉาย
อันนี้ไม่มีนี่ไม่มีนี่ไม่มี
สอง
อันนี้ไม่มีพี่ไม่มี
ก็มีคนส่องไฟฉายคนหนึ่งด้วยไงไม่งั้นไอ้ยิ้มโผล่ถ้าห้องมืดอ่ะ
ไม่มีไม่มีออกมาออกมานี่ห้องต่อไป
ห้องต่อไป
รองเท้าไม่มี
อ่าไม่มี
ถังไม่มี
หลังไม่มี
เก้าอี้ก็ไม่มีว่ะ
ไม่ไม่มี ไอ้สองชิ้นสุดท้ายนั่นเป็นสองชิ้นที่ยังไม่ได้ฉีดเปล่า
อะไรก็ เออไม่เป็นไร
ถุงดำ
ไม่มี
ม้า
มาก็ไม่มีไม่เดี๋ยวดิ
เนี่ย
อ่ะพ่นในตัว
นี่ก็ไม่มีปากกระเป๋าก็ไม่มี
พี่โอ๊คหมุน
แล้วก็ดาษนับปะ
กระดาษ
นับหมด
นี่ไงกระดาษกระดาษนิดนึงกระดาษนิดนึงกระดาษกระดาษ
คนคนโอ้ยยิ้มไอ้ยิ้มไอ้ยิ้มพี่โอ๊คถอยมา
ตาย
บอกไม่ทัน
นี่ไม่มี
แล้วประเด็นคืออะไรรู้ปะประตูเกิดข้างกูเลยไง
อ๋อยิ้มนะ
นี่ก็ไม่มี
อ๋อก็ ก็เข้าแล้วก็เกิดใหม่ได้ใช่ปะ
ใช่ อย่างที่บอกประตูเกิดข้างกูเลย
มันไม่มีจริงเหรอพี่ไม้
ปิดท่อข้างบนได้ไหม ปิดท่อข้างบนพี่โอ๊ค
วิ่งจนเหนื่อย
ไม่มีก็ไม่มี นี่ห้องนี่เอาไปแล้ว
นิดนึงอ่ะ
กูเริ่มลงละ
ฉีดนะ
เริ่มลงละเริ่มลงละ
โอเคฟังฟังมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ มันทางออก
จะไม้พ่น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 
แน่หมดเลยอะ อือ
อะไรหมดเลย
อันนี้นี่นี่พี่อันนี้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 
มีมีในเว็บมีในเว็บ
นี่นี่โอเคพี่พอแล้วพอแล้ว ฮะ เออไม่ต้องพ่อจะทำเอง หมดแล้วหมดแล้ว
มันยังไม่ดังเลย แปลว่ามันยังไม่ผ่านอะ
มันต้องฉีดจนกว่า detector จะหายเหรอ
ฉีดจนกว่ามันจะเป็นสีเขียวอ่ะ
เนี่ยสีเขียวแล้ว
ฉีดจนกว่ามันจะมีเสียงดังตึ้งอะ ถึงผ่าน แล้วประตูเสียงปลดล็อกอะ
ไอ้ยิ้มอีกแล้ว
อืม เหมือนเดิมเลยอะ
ยิ้มมันชอบ ยิ้มมันชอบที่มืด
เออ แต่มันไม่ขึ้นเลยวะ โอเคได้ละได้แล้วพี่ประตูเปิดประตูเปิดแล้ว
มันชื่ออะไรอ่ะพี่โอ๊คบอกหน่อย
แปแปแป
มันชื่อ Entity สิบ
โอเค
อัลมอนด์อัลมอนด์
เราจะตั้งชื่อมันเองถ้าเราเจอมัน ทำอะไรได้พี่โอ๊ค
นั่นน่ะสิ ครีมทาหน้าไหม
ให้มีครีมเปิดเลยครับ
ไม่มีอ่ะ
เฮ้ย
โอ้เฮ้ยในที่สุดกูก็ไปเจอแล้วเว้ยของมงกตอ่ะ สมพรปากกูที
แต่จะเจออย่างอื่นแทน
สมพรปากกูทีเถอะ
โอ้ทำไมเงียบแล้วนี่
เปลี่ยนชุดไหมถอดชุดดีกว่า
ใส่ไว้ก่อนแล้วกัน
ถอดไม่ได้ถอดไง
กด I แล้วกด unequip ไง
ติดน่ะ
ผมเปลืองสล็อตเหรอพี่ใส่ดีกว่าไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ย checkpoint save มึง
เอาว่าโอ้ ในที่สุด
มึงเล่นมาตั้งนานนี่มึงไม่มี checkpoint save เหรอ
ไม่ เฮ้ยอะไร
โอ้โฮ ชิบหาย ไม่ ไม่นะไม่ๆ
อ๋อต้องเหยียบต้องเหยียบต้องเหยียบ
ๆ
ใช่ไหมเออต้องเหยียบแล้วประตูนั้นคืออะไรอ่ะ
แล้วแล้วความชิบหายก็จะบังเกิดขึ้น
อ้าวแล้วผมล่ะ ต้องวิ่งแทนต้องวิ่ง
บอสต้อง
แล้วก็รีบมา
เฮ้ยผมมี
เปิดประตู
ต้อง
ผมผม
ฝั่ง
แว้นมา
เฮ้ยผมมีผมมีเยลลี่อยู่
โน้นมาหน่อย
ตรงนี้ไปทำอะไรอ่ะ
ก็โดดแม่งเลย
ถ้าโดดไป
เหยียบ
เอ้า
ได้ใช่ไหม It's locked
พี่โอ๊คเป็นอะไร
พี่ผมมีเยลลี่อยู่ไป
กูมาลองจอดรถ
ต้องรีบวิ่งอะ
เลยวิ่งไปเลย
คนสุดท้ายอะต้องรีบวิ่งอะ
ไป
อย่าเพิ่ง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 พี่โอ๊คโดดลงไปแล้วพี่โอ๊คเป็นไงบ้าง
มีเยลลี่
อยู่โรงจอดรถ
โอเคไป
รีบมารีบมา
โดด
ไปโดดก็โดด
เออมันดูดลงไปเลย
โอเคไอ้ด่าน
เดี๋ยวๆ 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 โอ้ My God
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
กำลังจะพูดเลยเข้าตู้แล้ว
มันหายไปแล้วพี่อาร์ต
อาโธ
ขอขอตัวนี้
ตู้ไหนอะมึงขอตู้อะแล้วกูขออะไรได้บ้างอะขอให้เธอเลิกตามฉันได้ไหมไอ้สัตว์
กำลังหันไปเลยว่า อยาก